นี่ละจ้าเพื่อนๆ มันยังแดงมาท่านในเมือดอยู่ มันยังอยากเขียวๆค่ะเอ็มก็ต้องมาเลือกเอา คาดเอา อันนี้ อันนี้เป็นของอัน ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งที่มันจองไว้ อีก ยี่สิบโลค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สวนตะยอจ้า เดี๋ยววันนี้เอ็มสิพาเพื่อนๆมาเก็บเงาะ เงาะกะออกรอบสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ อ่า พอดีว่า ลูกค้าเพิ่นมาเอาอยู่สวนมันจะหมดแล้วนะคะ อันนี้รอบสุดท้ายที่เราจะเก็บไปให้เขาเจ้าค่ะ เขาเจ้าก็สั่งประมาณสิบกว่าโลนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เหลือบ่หลายค่ะ เดี๋ยว มาเก็บเงาะกันเลยจ้าเพื่อนๆ ปีนี้เป็นปีแรกของเราได้จ้ะเพื่อนๆ นี่ละจ้าเพื่อนๆมันยังแดงมาทันได้หมดอยู่มันยังอยากเขียวๆค่ะเอ็มก็ต้องมาเลือกเอา คาดเอาอันนี้อันนี้เป็นของอัน ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งที่มันจองไว้อีก ยี่สิบโลค่ะ โอ้ฮ้อน อุ้ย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  โอ้ย ถุงมะเงาะผ้าขวำ ฮ้อน เอ็มเอ็มไม่ได้ใส่ตะกร้านะคะเอ็มใส่ถุง ให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ บ่รู้ว่าถึงหรือยังอันนี้ก็ประมาณสิบสองโลเขาเจ้าสั่งไว้ นั่นละค่ะประมาณนี้แหละ เอ็มก็ใส่ถุงเอา มันตั้งถือง่ายไหมเอ็มขี้ข้านถือตะกร้า เอ็มก็เลยใส่ถุงผ้าเลยเก็บใส่ถุงผ้าเอา ต้นนี้ก็ ดกอยู่ค่ะต้นนี้เป็นต้นที่ดกที่สุดเลยเบิ่งค่ะอันนี้ เพิ่นจะค่อยๆสุกไปเรื่อยๆ สุกไปเรื่อยๆค่ะ นี่แหละเพื่อนละกันไกลมันเห็นกันไกลใส่บุนี่ ว่านี่ดิ มาจ้าเนี่ย เราจะตัดเอาแต่หน่วยที่มันสุกคักๆหน่วยที่มันสุกบ่คักเราก็เอาไว้ซะก่อน ฝนบ่ตกสองมื้อแล้วค่ะเพื่อนๆไคแน่ช่วงนี้ อืม อันนี้ค่ะ ก็หาเพื่อนๆเบิ่งรอบนอกมันจ้ะ อันนี้คือเหลือ เจ็ดแปดต้นน่าจะเหลือต้นนี่แหละค่ะที่ยังเบิ่งหลายกว่าหมู่อยู่ค่ะ ต้นอื่นนะเบิดแล้ว เก็บให้ลูกค้าเบิดแล้วค่ะ นี่จ้าเพื่อนๆ เพิ่นสิสุกหลาหมู่ตัวสุดนี่เพิ่นสิสุกหลาหมู่ตัว สุกสุดท้ายหมู่ค่ะ ก็เลยเบิ่งหน้าตาอยู่ค่ะ บักเงาะสวนเฮาปลอดสารค่ะเพื่อนๆ ปลอดสารเคมีค่ะ ลูกค้าที่เพิ่นฮู้จักเฮาเพิ่นก็ จะจองของเฮาไว้เด้บางเจ้าก็ มีการมัดจำเงินไว้พร้อม <laughs> เฮาก็เลยต้องจงไว้ให้เพิ่นเฮาจะบ่ค่อยได้เอาไปขายทางอื่น ค่ะเห็นบ่ ต้นนี้ก็ จ้าเพื่อนๆ สูงๆพุ่นก็ ค่อยใส่บันได เห็นเก่าบันไดมาอยู่แต่ว่า เห็นว่าข้างล่างมันก็เก็บได้อยู่ ตอนมันสุกเต็มหลายๆนะเอ็มไปมาถ่ายเพื่อนๆเบิ่ง ฝนมันตกไหมค่ะ ช่วงบ่ายนี่ฝนตกมาเลย แม่ก็ต้องเก็บเงาะตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณแบบ เก้าโมงสิบโมงนี่ต้องฟ้าวเก็บไว้แล้วเพราะว่าประมาณบ่ายนี่ก็ สามสี่โมงแลงมานี่ก็ครึ้มมาแล้วค่ะช่วงนี้หน้าฝนค่ะฝนตกแรงคัก ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งช่วงที่มันสุกเต็มต้นหลายๆค่ะแดงจั่งซี้แหล้วฝนเร่งคักหลายมันก็เน่า นี่ล่ะค่ะผลผลิต ปีแรกของสวนตาญ้อ ก็คือเงาะ ปีกายนี่ ปีกายนี่ได้กินลำไย แต่ว่าปีนี้ ลำไยบ่ดกเด้ค่ะ ลำไยแทบจะบ่เป็นเลย เป็นมะล่องต้องแต่ง แต่ว่าปีกายนี่ลำไยดกอยู่แต่ว่าเงาะยังบ่เป็นแต่ปีนี้เงาะเป็นแล้วค่ะเงาะเป็นดกแล้วก็ลำไยนี่บ่ค่อยดกปีนี้จ้ะ ผลผลิตของสวนตาญ้อค่ะ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้สวนตาย้อแหน่เด้อจ้า ปีหน้าอาจสิดกกว่านี้ หรือจั่งใดต้องท่าคอยลุ้นเบิ่งค่ะ เพราะว่าเรายังมีอ่าผลไม้โซนเทิงๆอีกอยู่ ต้องท่าลุ้นว่าปีหน้านี่เขาสิเป็นจั่งใด ก็สิมีบักขามหวาน มีลิ้นจี่ แล้วก็มีลำไยค่ะ ปีหน้าต้องท่าเบิ่ง แต่ว่าต้นมะขามหวานตอนนี้สูงท่วมหัวเอมแล้วล่ะ ประมาณน่าจะเกือบสองเมตรแล้ว คิดว่าน่าจะได้ผลผลิตอยู่ดอกค่ะในรอบปีหน้า ต้องท่าเบิ่งกัน เอมก็สิถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งผลผลิตของเราไปเรื่อยๆว่า การที่เราเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนี่ย มันได้ผลแบบใด การที่เราเฮ็ดเกษตรอินทรีย์มันได้ผลดีบ่ จริงๆแล้วมันก็ได้ผลเบิดทุกอย่างล่ะค่ะ แต่เพียงแต่ว่ามันจะช้าหรือจะเร็วจั่งซี้นะจ้ะ การที่เราเฮ็ดอินทรีย์นี่คือมันก็เหมือนลักษณะที่เราปล่อยให้ต้นไม้เราเจริญเติบโตไปตามธรรมชาติค่ะ ก็คือให้สารอาหารที่มันปลอดภัยทั้งต้นไม้เราปลอดภัยทั้งคนแค่นั้นเองจ้ะ อาจจะใช้ระยะเวลาโดนแหน่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเราเอาความปลอดภัยเราเป็นหลัก เทิงคนที่เขาบริโภคของเราเขาก็จะได้สบายใจว่าสวนเรานี่ปลอดสาร ปลอดสารเคมีอีหลีจั่งซี้นะจ้ะ ยาฆ่าหญ้าบ่มี ยากำจัดแมลงบ่มีจั่งซี้นะค่ะจ้ะ แม่นสิช้ามันก็คือความสุขที่มันให้เราได้สุขใจในระยะที่ยาวจั่งซี้นะจ้ะ เวลาเราย่างตามสวนเนี่ยก็สามารถเก็บกินได้เลยโดยที่บ่ต้องล้างบ่ต้องกังวลหยังจั่งซี้นะจ้ะ นี่คือที่เราเน้นอินทรีย์มันจะเป็นแบบนี้ล่ะที่เรามองเห็นนะคะ เอ็มก็อยากให้เพื่อนๆมาชมสวนตาญ้อเด้อค่ะ ถ้ามีโอกาสก็มาชมสวน เงาะอยู่สวนนี้จะออกช่วงประมาณนี่ล่ะค่ะ พฤษภามิถุนา พฤษภา พฤษภานี่ก็อาจจะยังออกบ่ทันได้เต็มที่ค่ะ ก็คือยังบ่ได้สุกคักค่ะ เงาะอยู่สวนนี่พฤษภายังบ่สุกคัก แต่ว่าก็เริ่มเริ่มสุกแหน่ แต่ว่าพอเข้าประมาณปลายพฤษภาจะขึ้นมิถุนานี่ค่ะ เงาะเรานี่สิเริ่มสุกเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาเยี่ยมสวนตาญ้อ อยากมากินผลไม้ที่ปลอดสาร มาเก็บกินผลไม้สดๆจากต้น ให้มาช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาเด้อค่ะ มันอาจจะหน้าฝนแหน่ แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังค่ะ มาเยี่ยมเยี่ยมถามข่าวกันได้ มากินผลไม้สดๆจากสวนเราได้เด้อค่ะ สวนตาญ้อยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเด้อ เพราะว่าอยู่สวนเรานี่ก็สิมีบักซีดา บักซีดาก็สิมีสุยหมีกิมจู ก็สิมีลำไย ก็สิมีลิ้นจี่ที่เป็นผลไม้เนาะ บักขามหวานค่ะ นี่ล่ะอยู่สวนเราก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ส่วนไม้ผลอื่นๆก็บ่หลายต้นสองต้นค่ะ มีชมพู่ค่ะ กระท้อน แล้วก็ขนุนพวกเนี้ยค่ะ อย่างละต้นสองต้นค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆมารับรองได้กินแน่นอนค่ะ ถ้าจะเป็นพวกของผักพืชผักอื่นๆก็ พวกหน่อไม้อิหยังก็มีค่ะ เฮาก็ปลูกไว้อยู่แล้ว กะให้เพื่อนๆมาแวะมาเยี่ยมสวนตาย้อได้เด้อค่ะ รับรองว่าจะติดใจกับบรรยากาศลมพัดเย็นสบาย อากาศที่ไร้ซึ่งมลพิษ หมากไม้ที่ไร้ซึ่งสารเคมี อย่างน้อยมันกะเฮ็ดให้ชีวิตเฮามันมีความสุขไปอีกได้โดนเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจสวนตาย้อแหน่เด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เอมขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ